กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป
มา
มา กำมือขึ้น แล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่กางแขน
งานนี้ยน
อันนี้หล่น อันนี้หล่น
โยน เออแล้วทำไงคะ
นี่เก็บ
เกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆติดดีๆสิลูกติดแน่นๆเร็ว
ยม เอ๊ะ
ดันเข้าไปอีก
เก่งมากเลย
โอเค
แล้วก็กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป
มา
มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา
มา
กางแขนขึ้นและลง
ย ง
พับแขนมือแตะไหล่
ใหญ่
กางแขนขึ้นและลง ชูมือตรงหมุนไปรอบตัว
ตัว
เฮ้ย
ตบมือคนเก่งยัง ไหนทำอัพดิ ทำอัพ
ทางนี้สิลูกทำอัพทางนี้ด้วย
ทำอัพ
Say good night
ก็เล็ก
บ๊ายบาย
พูดด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บไปด้วย